สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้เรามาชมเหรียญหลวงปู่มหาศิลา กันนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทปท6พระราชวัชรธรรมโสภณนะครับ อันนี้เป็นชุด เหรียญขวัญถุงของหลวงพ่อนะครับ ก็จะมีเหรียญที่เป็นเหรียญที่ เกิดจากการที่ชาวบ้านนำมาทำบุญนะครับ แล้วทางวัดก็ นำมาตอกโค้ดนะครับ หลังจากนั้นก็นำออกมาให้บูชานะครับ ในซองก็จะมีรูปนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ขนาดก็6 คูณ 8 เซนนะครับ แล้วก็จะมี ด้ายแดงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีพระคาถาบทสวดนะครับ อยู่ในนี้นะครับเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เหรียญนั้นก็นำมาจากตู้ที่รับบริจาคของทางวัดนะครับ จากนั้นลูกศิษย์ก็ขอให้หลวงปู่เนี่ยช่วยอธิษฐานจิตปลุกเสกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะนำมาแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์นะฮะเพราะฉะนั้นเหรียญก็จะ มีสภาพแตกต่างกันไปนะฮะ ตามสภาพของเหรียญที่ชาวบ้านนำมาใส่ใน กล่องทำบุญของวัดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูสักนิดนึงนะครับ จะได้ดูในโค้ดนะครับเนี่ยซองจะมาแบบนี้นะครับ เป็นแพ็กเกจมาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น รูปของหลวงปู่นะครับมหาศิลาแล้วก็มีพัดยศนะครับ ในตำแหน่งพระราชวัชรธรรมโสภณนะครับเนี่ยนะฮะ ก็จะเขียนอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ หลวงปู่ ศิลานะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็สถิตณที่พัก สงฆ์ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ สิริจันโทนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เนี่ยนะฮะ ก็มีหลวงปู่นั่งอยู่นะครับ สวยงามนะครับ ขนาด6 คูณ 8 เซนนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะประกอบด้วย 3 อย่างนะครับ ก็คือมีรูป มีด้ายแดง แล้วก็มีเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัว บทสวดก่อนนะครับ บทสวดนะครับ ก็จะเขียนว่าตั้งนะโม3จบ มะอะอุนะโม วิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ลาหุนะครับ สุริยังจันทัง ปามุจจะสุนะครับ สวด3จบหรือว่า9จบนะครับ ขอนอบน้อมท่านผู้หลุดพ้นทั้งหลาย ขอนอบน้อมวิมุตติธรรมทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากพยัน ตรายทั้งปวง ผู้ปองร้ายจงพ่ายแพ้ไป ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองสว่างไสว ดังพระอาทิตย์และพระจันทร์วันเพ็ญเถิดนะครับ จัดพิมพ์ถวายแด่พระราช ชรธรรมโสพลหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ สถิตณที่พักสงฆ์ธรรมอุทยานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผู้ที่พิมพ์ถวายก็คือ นายคงภพ รุจิ ชื่อนะยาวมากนะ นี่นะครับ จันสุขเนี่ยนะครับ แจกเป็นธรรมทานห้ามจำหน่ายนะครับ นี่นะครับสวยมากๆเลย น่าเอาไปใช้ติดรถนะครับ ส่วนเหรียญก็น่าจะพกติดตัวหรือพกทั้งชุดแบบนี้ก็สวยนะครับเพราะขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับเนี่ยนะประมาณนี้เอง ติดรถไว้หรือว่าติดกระเป๋าไว้ก็ได้นะครับเพราะเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูโค้ด ของเหรียญกันนะครับก็จะมีด้ายแดงนะ แบบนี้นะครับ พับมาอย่างดีเลยนะครับ เป็นเหรียญ25 สตางค์นะครับ นี่ด้ายแดงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ ก็น่าจะนำไปใส่เลี่ยมหรืออะไรบูชาได้นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับก็จะนำเหรียญ25 สตางค์ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ มานะส่วนตัวผมเนี่ยชอบ อะไรที่เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้พอมีการเสกอธิษฐานจิตจากหลวงปู่มหาศิลาก็เลยน่าใช้เป็นขวัญถุงได้นะครับเล็กๆพกพาง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันนะครับเนี่ยนะครับ จะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับ เห็นนะครับคมๆนะครับตอกอยู่ ด้านซ้ายมือของเรานะครับ ตรงคำว่าภูมิพลนะครับ เนี่ยนะฮะ อยู่ใต้คางนะครับเห็นไหมครับขออนุญาตใช้คำสามัญนะเนี่ยนะอยู่ใต้คางของพระองค์ท่านนะครับ เนี่ยนะครับชัดๆเลยนะครับ ประมาณแบบนี้นะ ก็คือเหรียญนะจะมีสภาพแตกต่างกันไปนะครับเพราะเป็นเหรียญที่เอามาจากตู้รับบริจาคของทางวัดนะครับ หลังจากนั้นทางวัดก็จะเอามาตอกโค้ดนะครับ แล้วก็จะมาทำเป็นชุดแบบนี้นะก็คือมีด้ายแดงแล้วก็ มีรูปภาพของหลวงปู่มหาศิลาแล้วก็มีเหรียญนี้หนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดที่ตอกนะ คือทุกเหรียญจะต้องมีตอกโค้ดนี้นะครับ นี่ นะครับ คมๆเล็กๆนะฮะ คล้ายๆเหมือนสัญลักษณ์ เลข6หรืออุณาโลมอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวลองไปดูในส่วนซองที่ยังไม่ได้แกะ ด้วยนะครับเป็นเหรียญแบบ มีหลายรุ่นนะครับเพราะอยู่ที่ เหรียญที่ได้มานะครับ ว่าเป็นเหรียญพ.ศ.ไหนเนี่ยนะครับอย่างอันนี้ก็มีนะ นะครับเนี่ยนะ เห็นไหมฮะอยู่ตรงกลางกล้องนะครับ คมๆเส้นเล็กๆนะครับ ดูเหรียญนี้ นี่นะครับอันนี้จะชัด เนี่ยนะครับ โค้ดตัวนี้นะครับ น่าใช้พกติดตัวดีเหมือนกันนะถ้าหาวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาอยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ พกพาสะดวกแล้วก็ จับต้องได้สบายๆเลยนะครับลองหามาพกติดตัวดูนะครับวันนี้ก็ คงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทกาฬสินธุ์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับมีทั้งรูปภาพแล้วก็ด้ายแดงแล้วก็บทสวดมนต์ของหลวงปู่ด้วยนะครับอยู่ในชุดเดียวกันเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ลองหามาใช้ติดตัวดูนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ